สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผมเซียวนะครับเป็นผู้เขียนหนังสือ4เล่มนี้และก็ล่าสุดนะครับ วินัยนักเทรดนะครับ วันนี้ชวนท่านคุยเรื่องของความอดทนครับ ความอดทนเนี่ยเป็นคุณสมบัติสำคัญอันดับแรกๆเลยนะครับที่นักเทรดควรมีนะครับอย่างน้อยนะ จะช่วยให้เราอยู่รอดได้ครับแล้วก็ถ้าคุณมี มากๆเนี่ย คุณมีโอกาส ที่จะสำเร็จได้ครับมีคุณสมบัติเลยแหละที่จะ ประสบความสำเร็จในการเทรดได้นะครับ ผมได้ไอเดียมาจาก Twitter คุณจูเลียนโกมาแล้วนะฮะเขาบอกว่าการเทรดเนี่ยเป็นเกมของการรอคอยนะครับซึ่งคุณต้องการความอดทนนะครับอดทนใน 5 เรื่องนี้นะครับมาดูกันนะครับ อดทนคือ 5 เรื่องที่ว่าคือ 1 อดทนรอจนกว่าตลาด จะมอบโอกาสให้ครับ คือคุณต้องรอจังหวะที่ตลาดมีแนวโน้มนะครับคือถ้าคุณเป็นนักเทรดสายแนวโน้มสายโมเมนตัมนะ หรือเป็น trend follower นะคุณต้องรอจังหวะที่ตลาดมีแนวโน้มก่อนครับซึ่ง ตลาดจะมีแนวโน้มเพียงแค่1 ใน 3นะครับของช่วงเวลาทั้งหมดนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณรอคอยไม่เป็นนะ คุณก็จะไปเสียเงินในช่วงที่ตลาดมันไร้แนวโน้มมันเป็นช่วง chop and slop ไปนะครับหรือไม่ก็ คุณต้องรอจังหวะที่ตลาดมัน หรือว่าราคาหุ้นที่คุณเฝ้าครับมันสร้างฐาน ที่ตรงกับ setup จุดเข้าซื้อแล้วก็วงสวิงคุณนะครับต้องรอนะครับเพราะว่า มันก็ ตลาดก็ไม่สามารถที่จะ หน้าที่ตลาดจริงอ่ะเขาบอกว่าหน้าที่ตลาดจริงๆก็คือว่าเอาแบบมาเพื่อที่จะทำให้นักเทรดขาดทุนนะครับ ถ้าคุณรอไม่เป็นนะ ตลาดก็จะแกว่งแบบสเปะสปะคุณเข้าไปก็โดนอ่ะโดนตลาด เล่นงานให้คุณต้อง stop loss ให้คุณต้องเข้าผิดจังหวะอยู่ตลอดเวลาครับดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณรอเป็น รอจนจังหวะที่ใช่มันปรากฏเนี่ยโอกาสที่คุณจะเสียเงิน ก็น้อยลงซึ่ง ถ้าคุณมีวงสวิงเนี่ยนะรอจนตลาดมันเปิดเผย มันเปิดเผยจังหวะที่คุณสวิงแล้วคุณมีโอกาสตีลูกถูกเนี่ย อัตราชัยชนะก็สูงตาม ความสูญเสียก็จะน้อยตามนะครับเนี่ยทำให้คุณอยู่รอดได้และก็มีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะ ได้เช่นกันนะฮะ3คือให้คุณ ข่มกลั้นใจครับ กล้าแบ่งขายนะครับในจังหวะที่ ตลาดมัน ร้อนแรงเกินไปนะครับข้อนี้เขาใช้คำประมาณว่า scale in and out of position over time นะครับผมตีความว่ามันเป็นการบริหารพอร์ตให้เสี่ยงต่ำครับนึกภาพออกไหม คือสมมุตินะถ้าผมซื้อหุ้นไปแล้วเนี่ย โอเคละระดับ stop loss นี่มันก็ช่วย บริหารพอร์ตให้มันมีความเสี่ยงต่ำได้เช่นกันคืออย่างน้อยเราตัดขาดทุนหุ้นตัวที่มันเป็นความเสี่ยงครับ และก็ ในขณะเดียวกันมันก็มีหุ้นที่มันวิ่งทำอะไรให้เราครับ เราก็ต้องเฝ้าดูมันนะแล้วเพื่อที่จะทำอะไรครับ ลดความเสี่ยงตามการเคลื่อนไหวราคาได้ เราทำได้นะครับด้วยการถ้าราคามันวิ่ง ทะลุข้ามไม่ได้แล้ว แล้วก็ มันวิ่งเป็นคือตามสูตรก็เป็น 1.5 เท่าของความเสี่ยงนะสมมติคุณตัดขาดทุนอยู่ที่ 7% ใช่ไหม ถ้าหุ้นมันวิ่งได้อยู่ที่ประมาณสัก 10% คุณก็ควรที่จะยกระดับ ตัดขาดทุนนะจาก-7เนี่ยมาวางที่ต้นทุนคุณแบบเนี้ย เป็นการ trailing stop ตามการขึ้นของราคา หรือบางคนผมเองนี่จะใช้หลักการที่เช่นค่าเฉลี่ยครับระยะสั้นเป็นการ trailing stop ตามนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ พอร์ตเราเสี่ยงต่ำอยู่สูงอย่างน้อยอ่ะ ถ้าคุณได้หุ้นที่เป็นผู้ชนะแล้วเนี่ย คุณจะต้อง เก็บเกี่ยวประโยชน์จากมันครับ ได้มากได้น้อยอีกเรื่องหนึ่งครับ ถ้าคุณใช้หลักการนี้นะ ในการบริหารความเสี่ยงเนี่ย คุณจะเสียน้อยล่ะ คือคุณจะมี สถานะหรือมีเรียกว่า พอร์ตของคุณเนี่ย ได้เปรียบแล้วก็ไม่เสียเปรียบนะครับ ได้เปรียบตลอดเวลานะครับ เพราะว่าคุณมีการ บริหารความเสี่ยงให้คุณเสี่ยงต่ำอยู่เสมอนะครับ ข้อ 3 ครับ คุณต้องมีความอดทนครับ นั่งทับมือนะในยามที่ตลาดมันไม่ให้เงินอ่ะคือตลาดที่มัน ไม่มีแนวโน้มอ่ะหรือว่า set up หรือไม่มีหุ้นที่มันติด watch list หรือติด price alert คุณเลยคุณก็อยู่เฉยๆครับ อย่าไปพยายามหาหุ้นเล่นนะครับ ช่วงไหนที่ตลาดหรือระบบคุณน่ะ ทำให้คุณมีเงินสดมากก็ไม่เป็นไรครับ ก็ยอมรับไปว่ามันไม่มีหุ้นที่มันติด price alert เลยก็ปล่อยไปครับ รอจนจังหวะที่มันใช่อ่ะ ถ้าคุณ ตั้ง price alert เป็นนะ แล้วคุณ มี set up ที่ทำเงินได้ที่สร้าง positive expectancy นะ จังหวะที่ตลาดมันเหมาะสมกับสไตล์คุณอ่ะ มันจะมีหุ้นติด price alert คุณมากมายจังหวะนั้นแหละ เข้าร่วมครับ แต่ว่าช่วงไหนก็ตามที่ หุ้นไม่ติด price alert คุณก็เก็บเงินสดไว้ครับ เป็นเรื่องปกติ ถ้าคุณทำตามนี้ได้นะ คุณจะสบายใจครับ เพราะอย่างน้อยอ่ะคุณจะไม่เข้าไปให้ตลาดมันเผาเงินคุณเล่นนะฮะ 4. อดทนรอหุ้นที่ดีที่สุดของคุณครับ the best ครับ คุณต้องมีหุ้น the best คุณนะลักษณะหุ้น the best คุณคืออะไรครับนะ โดยหลักเนี่ยผมเป็นสาย CANSLIM นะ ผมก็จะเลือกหุ้นที่มันมีพื้นฐานที่เป็นหุ้น growth นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญคือหุ้น growth นี่มันก็จังหวะซื้อมันก็มีไม่บ่อยนะ คุณต้องรอจังหวะที่มันสร้างฐานนะครับเนี่ย The best นี่ไม่ใช่แค่หุ้นแค่ชื่อหุ้นนะว่าแต่ต้อง the best ในเรื่องของพื้นฐานด้วยครับเรื่องของ setup เรื่องของราคาด้วยครับ การเคลื่อนไหวราคาต้อง best บวกรวมกับ ลักษณะของพื้นฐานหุ้นที่ the best เนี่ยคือพื้นฐานเทคนิคมัน best คู่เนี่ยผมว่า เป็นจังหวะที่ผมว่าโอกาสที่คุณโอกาสแพ้น้อยน้อยกว่า โอกาสแพ้น้อยกว่าและโอกาสชนะสูงกว่านะครับ5ครับ คุณต้องอดทนกล้ำกลืนนะข่มความโลภนะครับ และความกลัวนะครับขายตามกฎนะครับ คือมนุษย์เราอ่ะมันจะมีจังหวะที่ เป็นอันตรายต่อ ประสิทธิภาพการเทรดอยู่สองช่วงคืออารมณ์นะอารมณ์มันจะเป็นอันตรายต่อพัฒนาการหรือความเจริญของความเทรดคืออารมณ์ความกลัวความโลภครับ ความกลัวเนี่ยมันมี2แบบคือเรากลัวผิดครับกลัวทำผิดนะ โดยเฉพาะเมื่อราคามันลงไปถึงระดับ stop loss แล้วคุณไม่อยากขายเพราะว่าคุณไม่อยากเป็นคนผิดหรือคุณกลัวว่าคัดและเด้งเนี่ย แบบเนี้ยข่มครับ ทำตามระบบครับหรือทางที่ดีนะ คุณควร ให้ระบบทำงานแทนคุณด้วยเลยครับจะได้ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับมันนะฮะ ความโลภเช่นกันนะครับมันจะมีบางช่วงนะที่คือจริงๆ การเทรดสมัยเนี้ยมันเราสามารถตั้ง trailing stop ได้แล้วนะว่าราคาให้มัน trailing stop ตามเส้นค่าเฉลี่ยก็ได้ ตามโลของการแกว่งก็ได้นะ แต่มันจะมีช่วงหนึ่งที่หุ้นบางตัวมันจะมีการวิ่งแบบพาราโบลิกเนี่ย วิ่งแรงๆต่อเนื่องเนี่ย คุณต้องข่มความกลัวนะคือข่มความโลภนะว่าจังหวะแบบเนี้ย มันควรขายว่ะเพราะว่าวิ่งแรงมันมีโอกาสที่จะย่อแรงได้เช่นกัน ทำไมเราต้องรอให้มันย่อมันกระทบตัวเส้นค่าเฉลี่ยซึ่ง แก็บของกำไรมัน เสียได้กำไรอ่ะมันแก็บมันสูงมาก ควรขายตอนที่มันวิ่งแรงเลยดีกว่าก็เรียกว่า selling into strength ครับเนี่ยนี่ก็เป็นสิ่งที่เราต้องมีการข่มครับข่มความโลภได้เช่นกัน ใครที่สามารถข่มความโลภความกลัวได้นะทำตามกฎแล้วก็ทำตาม สถานการณ์ที่มันควรจะเป็นได้เนี่ยคนนั้นเป็นมือโปรแล้วก็มีโอกาสที่จะรวยแน่นอนฮะ สุดท้ายผมแถมนะครับจริงๆเขามีอยู่4ข้อแหละผมก็มี5ข้อผมแถมเลยคือว่า อดทนครับ อดทนต่อพัฒนาการที่เชื่องช้าของตัวคุณเองนะครับ คือ มนุษย์เราอะกว่าที่เราจะเป็น ผมว่าการเทรดมันก็เหมือนการประกอบอาชีพอื่นโดยเฉพาะการเป็นนักกีฬานะมันต้องมีช่วงที่เรา เริ่มต้นอ่ะเราเป็นฝึกหัดเงี้ยฝึกหัด turn pro และเป็นมืออาชีพใช่ไหมมันก็มี3ช่วงเวลาใช่ไหม ช่วงเวลาที่ฝึกหัดแล้วก็ turn pro มันใช้เวลายากลำบากมากคุณต้องสะสมความรู้สะสมเรื่องของ basic พื้นฐานมากมายนะ แน่นอนว่าช่วงนั้นอ่ะคุณจะโหมีผลงานที่แย่ คุณต้องไปแข่งไงคุณก็แพ้เพราะว่าอะไรครับคุณยัง ไม่ดีพออ่ะคุณต้องยอมรับว่าช่วงที่ คุณฝึกหัดกับคุณ turn ยังช่วงเข้าช่วง turn pro ใหม่ๆหรือฝึกงานเนี่ย คุณไม่ดีพอครับนะแต่อย่าท้อใจนะเพราะว่าในที่สุดอ่ะ เพราะว่าทุกอย่างครับ กว่าที่คุณจะเชี่ยวชาญได้คุณต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาก่อนคุณต้องผ่านช่วงเวลาที่คุณต้องเรียนรู้หรือที่เรียกว่า learning curve มาก่อนฮะ คุณต้องยอมอ่ะยอมรับแล้วก็อดทนกับตัวเองครับ อดทนว่าอย่างน้อยเนี่ย ช่วงเวลานี้แม้จะยากลำบากนะแต่ว่า ความยากลำบากมันสอนเราครับให้เรารู้มากขึ้นให้เราเก่งขึ้นนะฮะ การขาดทุนความเจ็บปวด ความรู้สึกลังเลว่าทำไมดูเหมือนไม่มีอนาคตเลยผมเคยเป็นนะในช่วงหนึ่งที่ก่อนหน้าที่จะผมมาเทรดหุ้นต่างประเทศนะ ช่วงก่อนเกิดโควิดประมาณสักปี19เนี่ย ผมเคยเคว้งคว้างช่วงหนึ่งนะเพราะว่า เทรดหุ้นไทยอ่ะมันไม่มีความหวังเลยว่ะ <laughs> ผมขาดทุนหนักอยู่ที่ประมาณ 70% น่ะ แล้วก็ผมรู้สึกว่าโอ้พอร์ตหายไปขนาดนั้นนะผมก็ทำเมื่อไหร่ผมจะคืนมาได้วะน่ะ ผมเคยรู้สึกท้อแท้แล้วก็เหมือนไร้อนาคตกันนะแต่ว่า โชคดีครับที่ผมทำคลิปผมออกมาทำเนี่ยผมเริ่มต้นทำ YouTube แบบนั้นแล้วก็ ไปเทรดหุ้นต่างประเทศหุ้นจากเทรดที่ eToro อะไรเงี้ยทำให้ผมเห็นว่าจริงๆอ่ะ มันมีแสงสว่างอยู่ปลายอุโมงค์อยู่นี่หว่าเราทำไมเราต้องมาท้อแท้ด้วยวะ สู้ใหม่สิ หาความรู้เพิ่มสิโอเคละ เงินหายไป 70% เนี่ย คุณอาจจะต้อง ทำพอร์ตให้โต อยู่ที่ประมาณสักเกือบ 200% อ่ะกว่าจะคืนได้แต่ไม่เห็นเป็นไรเลย ระหว่างทางคุณมีความสุขสิ คุณเรียนรู้ไปสิเนี่ย กว่าที่เราจะไปถึงจุดที่เราคืนทุนทำไมเราไม่ หาคอนเทนต์ทำหารายได้จาก YouTube ล่ะเขียนหนังสือสิ แชร์ความผิดพลาดของเราแล้วก็สิ่งที่เราได้เรียนรู้มาสิมันทำให้เรามีความสุขมากขึ้นแล้วรู้สึกว่าการเดินทางที่จะพาเราไปสู่จุดหมายอ่ะโอเคละ ทางอาจจะยาวไกลแต่ว่า เรา happy กับ ดอกไม้กับวิวข้างทางผมไม่มีความสุขนะครับนี่อดทนต่อพัฒนาเชื่องช้าตัวเองครับผมว่านะ ถ้าเราทำมากพอถ้าเรามีประสบการณ์มากพอเราลงสนามมากพอเราฝึกฝนมากพอเราเรียนรู้มากพอเนี่ย ไปถึงแน่นอนครับจุดหมายครับเราเชี่ยวชาญแน่นอนอ่ะ ให้เวลาตัวเองครับเนี่ยอย่างผมเขียนเล่มนี้นะครับ Learning Curve มันมีครับแต่ผมเชื่อในหลักการ ผมเชื่อในเรื่องของหมื่นชั่วโมงนะ ถ้าเราลงมือทำเรา work hard work smart นะฮะ ในสุดครับ เราต้องเจอ เขาเรียกว่าจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ทำให้เรา คลิกแล้วก็ พอร์ตเราพลิก จากการที่ผลงานต่ำตมกลายเป็นผลงานที่ เติบโตระเบิดระเบ้อได้นะครับผมรอจุดนั้นอยู่ครับแล้วผมจะไม่ย่อท้อผมจะ ไม่ถอดใจแล้วผมจะทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยแล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยครับในสุด ผมเชื่อในกฎแรงดึงดูดนะ ถ้าเราอยากได้มากพอ สวรรค์หรืออะไรสักอะไรก็ตามครับที่มันเป็นเมทริกของ ของสิ่งแวดล้อมเราจะพาสิ่งต่างๆที่มัน เกื้อหนุนที่มันส่งเสริมให้เราพาไปสู่จุดหมายที่เราต้องการมันปรากฏต่อหน้าเราเองครับนี่ผมเชื่อเรื่องนี้นะ ดังนั้นครับผมอยากส่งต่อส่งผ่านนะฮะว่า สิ่งที่ผมเจอสิ่งที่ผมคิดเนี่ยไปยังนักเทรด บางคนนะครับที่เกิดความท้อแท้ในอาชีพเทรดว่าทำไมเราไม่มีพัฒนาการอย่าท้อนะครับ เอาผมเป็นตัวอย่างนะเนี่ยไอ้หมอนี่มันกล้าเปิดเผยตัวเองว่ามันขาดทุนหนักนะพอร์ตมันลดขนาดนี้แต่มันก็ยังไม่ย่อท้อมันเนี่ยมันทำในสิ่งนี้มันทำคลิป มันเขียนหนังสือมันหาความรู้แล้วเอาแบบบ้างสิเลียนแบบเข้าไปแล้วก็เนี่ยถ้าไม่เลียนแบบก็เรียนรู้จากสิ่งที่เขาบอกไปเนี่ยผมว่าถ้าผมไปถึงได้นะแล้วคุณตามผมมานะ ผมไม่ถึงเช่นกันครับว่า คุณไม่ถึงเหมือนผมเช่นกันเหมือนกับคนบอกว่า ถ้าคุณอยากสำเร็จนะ จงไปอยู่ในกลุ่มคนสำเร็จ5คน แล้วจากนั้นคุณจะเป็นคนที่6ที่สำเร็จครับเหมือนกันนะครับนะผมก็จะเป็น คนที่นำทางให้คุณครับ ถ้าคุณอยากสำเร็จเหมือนผมนะแน่นอนผมมั่นใจว่าผมไม่ถึงแน่นอน ก็ลองครับเดินรอยตามผมมาครับเรียนรู้จากสิ่งที่ผมได้สื่อสารออกไป อ่านงานที่ผมเขียนฟังสิ่งที่ผมพูด แล้วก็ค้นคว้าเพิ่มเติมในสิ่งที่คุณสงสัย ผมว่า เราจะไปถึงเส้นชัยด้วยกันครับผมอาจจะถึงก่อนหรือคุณอาจจะถึงก่อนก็ได้ผมยินดีนะถ้าคุณไปถึงก่อนผม ผมไม่ซีเรียสนะยินดีด้วยซ้ำไปดีใจด้วยซ้ำไปที่ส่งใครสักคนไปถึงฝั่งก่อนที่ผมเดี๋ยวจะเดินไปถึงแน่นอนครับ ไปถึงเส้นชัยด้วยกันครับเจอกันที่นั่นนะฮะเท่านี้นะครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ